เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนายคงกระพันธ์ อินทระแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สำหรับจัดสร้างถังน้ำ ขนาดบรรจุ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร และจัดสร้างฐานคอนกรีต ตั้งถังน้ำดังกล่าว เพื่อสนับสนุนโครงการปันน้ำใจให้น้ำดื่มเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางจันประภาวิชิตชลชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำนางสาวไตรทิพย์ ศิวะกฤษกุลและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลบรอดเวย์ เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สำหรับสมทบโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นางภากมลรัตตเสรี กรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนา นำนายทัศยะโนซากิ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัท และผู้ประมูลรถจักรยานยนต์สูงสุด จากการจัดกิจกรรมประมูลรถเลขสวยของบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว และเงินที่บริษัทร่วมสมทบเพิ่มเติม สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถจักรยานยนต์เพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนาด้วย นายสมชายทัพพรผู้เชี่ยวชาญด้านคีตศิลป์ไทย สำนักการสังคีตกรมศิลปากร และนางสมฤทัยคงคาลอยผู้เป็นบุตรี เฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องดนตรีไทย ประกอบด้วยรางระนาดเอกไม้สักแกะลายลงรักปิดทอง รางระนาดทุ้มไม้สักแกะลายลงรักปิดทอง รางระนาดเอกไม้สัก รางระนาดทุ้มไม้สัก ผืนระนาดเอกไม้ชิงชัน และผืนระนาดทุ้มไม้ไผ่บง เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้นางเมตตาศรีเกื้อกลิ่น ผู้อำนวยการโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบและคณะร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย จ่าเอกไพโรจน์กระจ่างโพ ประธานมูลนิธิสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำผู้นำเกษตรกร และกรรมการสภาสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายผลิตผลเกษตรอินทรีย์ เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย